ปลากลืนเหยื่อไปแล้วแต่ทั้งสองคนยังคงหลับอยู่ตอนนั้นเอง กัปตันสังเกตเห็นนกสีดำตัวหนึ่งบินวนอยู่ด้านบน จากประสบการณ์การจับปลาหลายปี กัปตันรู้ทันทีว่าปลาที่ติดเบ็ดต้องตัวใหญ่ และผลลัพธ์ก็เป็นอย่างที่เขาคิด ปลาที่จับได้คือปลาทูน่าครีบน้ำเงินอันล้ำค่า ในวินาทีนั้น แจ็คดีใจสุดขีดเขารีบคว้าคันเบ็ดและเริ่มดึงปลา เดี๋ยวนี้ เนื้อปลาทูน่าครีบน้ำเงินแค่ ห้าสิบ กรัมสามารถขายได้ถึง สามพัน ดอลลาร์โอกาสรวยมาอยู่ตรงหน้าแจ็คแล้ว เขารีบสวมเสื้อชูชีพ เริ่มต่อสู้กับปลาแต่ทันใดนั้น เควินเตือนเขาว่าคันเบ็ดนี้เป็นของคนรวยที่เช่าไว้ และต้องคืนให้พวกเขา ทันใดนั้น คนรวยสองคนเดินมาหาแจ็ค เรียกร้องให้กัปตันคืนคันเบ็ดทันที ความดื้อรั้นของพวกเขาทำให้แจ็คโกรธจัด เขาคว้ามีดยาวหนึ่งเมตร บอกให้ทั้งคู่กลับไปที่ห้องโดยสารแล้วกินแตงโมซะ ในตอนแรก คนรวยพยายามเจรจากับแจ็คแต่เมื่อรู้ว่าแจ็คไม่ใช่เล่นๆ พวกเขาก็จำใจเดินกลับไปที่ห้องโดยสาร เพราะไม่อยากเสี่ยงชีวิตเพื่อเงินเพียงเล็กน้อย เมื่อทุกอย่างสงบลง แจ็คผูกคันเบ็ดไว้กับตัว ทุ่มเทจับปลาด้วยความมุ่งมั่นการต่อสู้ระหว่างแจ็คกับทูน่าเข้มข้นถึงสองชั่วโมงแจ็คเหนื่อยล้าสุดขีด แต่ไม่ยอมแพ้ในที่สุด ทูน่าก็ยอมจำนน หยุดดิ้นเมื่อทูน่าเข้ามาใกล้ แจ็คเรียกเควิน เควินรีบสวมถุงมือ จับสายเบ็ดไว้ขณะที่แจ็คจัดการคันเบ็ดและเตรียมฉมวกเพื่อดึงปลาขึ้นเรือ แต่ทันใดนั้น สายเบ็ดขาด ทูน่าหนีไป แจ็คไม่ยอมแพ้เช้าวันต่อมา เขากับเควินกลับไปที่เดิมพวกเขาใส่ตะขอลงน้ำนับร้อย เควินเทถังเลือดสดลงทะเลเพื่อล่อปลาด้วยกลิ่นเลือด กลิ่นเลือดดึงดูดฉลามให้มาทันที คันเบ็ดเริ่มสั่นแจ็ครีบคว้าคันเบ็ด แต่เมื่อรู้ว่าไม่ใช่ทูน่า เขาก็โยนคันเบ็ดให้คนรวยที่ยืนอยู่ใกล้ๆพลังของฉลามเกือบลากคนรวยลงน้ำ แต่สุดท้ายฉลามก็ฉีกตะขอและหนีไป แจ็คเปลี่ยนตำแหน่ง ค้นหาทูน่าต่อไปเขาเทเลือดลงทะเลอีกครั้ง คันเบ็ดเริ่มสั่นแจ็คแน่ใจว่านี่คือทูน่าที่เขาตามมาหา เขาโยนคันเบ็ดให้คนรวยที่ยืนอยู่ แล้วแอบผูกคันเบ็ดไว้กับตัวคนรวย ขณะที่คนรวยเผลอ แจ็คผลักเขาลงทะเลทูน่าลากคนรวยลงสู่ที่ลึก และเขาก็เสียชีวิต แจ็คทำแบบนั้น